ผมชอบมองโลกกว้างครับ เพราะว่าคนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ได้รู้มากทุกอย่าง ผมก็ชอบครับ ผมชอบแบบเรียนรู้อยากเห็นทุกอย่างที่ในโลกนี้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้อง
ธันวานะครับ
ธันวาครับผมธันวาครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้ที่เข้าร่วมโครงการต้นกล้าแบ่งปัน
รู้สึกผมก็ยินดีมากเลยครับ เพราะว่าเข้าวงการนี้มาครั้งแรกนะครับ แต่ว่าได้เรียนรู้หลายอย่าง น้องๆที่ไม่รู้ สิ่งที่ไม่รู้ ผมก็จะช่วยน้องเต็มที่นะครับ
จิตใจของเราแก่กล้ามากฮะจิตอาสาครับ ภารกิจที่กำลังจะได้รับเนี่ยนะครับ มีหลายครั้งหลายรอบเลยนะครับ ที่ต้องออกไปเจอคนใหม่ๆ ที่เราจะไม่ได้รู้จักมาก่อน รู้สึกเกรงไหม
เก่งมากเลยครับ เพราะว่าผมก็แบบคนที่แบบไม่ค่อยคุยมากเท่าไรครับ แต่ว่าก็
ครับ
ชอบ ชอบมากๆเลยครับคนที่เจอครั้งแรกครับ
อ่าต้องการกำลังใจไหมของเพื่อนๆหน่อยฮะ
กำลังใจครับ ต้องการครับ
เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ
<laughs> อ่าครับ
แต่ว่าทำงานเก่งมากนะคะ
ครับอืมอันนี้คุณครูยืนยัน ยืนยันครับผม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละครับ
ผมอายุ สิบหก นะครับ
สิบหกปีอ๋อเรียนอยู่ชั้น
สิบหกปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะครับ
อ่าคุณครูครับแต่เด็กๆเนี่ยก็คือเข้าเรียนช้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
มันจะไม่ได้ไม่ได้ตามเกณฑ์อะค่ะ
ครับ
เหมือนถ้าเขาเข้ามาทีหลังเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มปหนึ่งใหม่ แล้วก็ไปเรื่อยๆ
ครับ อ่า
ไม่ได้แบบว่าตามเกณฑ์เป๊ะ
ครับอืมแต่ว่าช่วยคุณครู
ๆเขาเขาเป็นพี่โตที่สุดในห้องนะคะธันวาเพราะว่าในเหมือนในรุ่นเขาอะสี่ทับสองห้องเขาอะจะเป็นเด็กตามเกณฑ์
เต็มที่เหมือนอืม อืมอืม ครับ
อันนี้เขาเป็นคนเดียวที่เหมือนเป็นพี่ด้วย
พี่ใหญ่เลย
เขาคุมเขาดูแลน้องเป็นอย่างดีอ่าเขาเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำที่ดีมากค่ะคอยดูแลน้องๆเวลาแบบมันสมมติแบบอ่าคุณครูแบบไม่ว่างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยดูแลน้องๆให้เป็นระเบียบ
ครับ อืม ครับ อืมแล้วปัจจุบันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ครับปัจจุบัน
อา เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปทำภารกิจอ่าเดี๋ยวธันวาก็จะไปดูแลคุณพ่อคุณแม่บ้างไปเรียนรู้ในมุมที่เอ๊ะเราจะจิตอาสาดูแลครอบครัวเราอย่างไรอยากรู้จักธันวามากขึ้นเพื่อนๆก็คงอยากรู้จักมากขึ้นเราลองให้ธันวาเล่าว่าเรื่องที่ทำให้ธันวามีความรู้สึกมีความสุขมากที่สุดในชีวิตขอหนึ่งเรื่องครับเรื่องอะไร
ผมชอบมองโลกกว้างครับ เพราะว่าคนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่ได้จับมาก่อน สิ่งที่แบบได้รู้มาก่อน ที่ผมได้รู้มากทุกอย่าง ผมก็ชอบครับ ผมชอบแบบเรียนรู้อยากเห็นทุกอย่างที่ในโลกนี้เลยครับ
อาสู่โลกกว้างเห็นด้านสวยงามไปแล้วในมุมที่ทำให้เราเสียใจมากที่สุดในชีวิตเราที่ผ่านมาเราเจอเรื่องอะไรมาบ้างครับ
ประมาณนี้ ก็เยอะมากเลยครับ เพราะว่ามีการดูถูกกันไม่ชอบสิ่งอะไร แต่ว่าผมก็แบบนั้นผมก็ซึมๆนะครับ ถ้าว่าเป็นๆเนี่ยก็ผมก็นั่งฟังเพลงเลยอะครับ <chuckles> ประมาณนั้น แต่ว่าก็ผมก็สู้ชีวิตครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
เหมือนเราโดนดูถูกเหรอครับ
ใช่ครับ เยอะครับ ประมาณนั้นไม่ท้อกับคำดูถูกอะครับ
อืม ครับ
ผมก็จะสู้ต่อต่อไปครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
เราเป็นจิตอาสาแล้วครับ เรามีคนให้กำลังใจเรา เขาจะไม่มามองเราในมุมอะไรที่ทำให้เราเสียใจ นี้เราแบ่งปันความรู้สึกสู้ๆได้ครับ มั่นใจว่าทำได้แน่นอนภารกิจนี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ อยากถามธันวาครับ ธันวาโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ หมายความว่าเรียนจบแล้วอย่างเงี้ย อยากทำอาชีพอะไร หรือเรามีไอดอลไหม มีแรงบันดาลใจเป็นใครไหมครับ
สำหรับผมนะครับ โตมาจะเป็นความฝันธุรกิจของผมนะครับ แต่ว่าถ้าผมมีธุรกิจตัวเอง ผมก็จะช่วยได้ครอบครัวทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่า
อืม
อีกอย่าง idol ของผมก็คือ ผมชอบเล่นฟิตครับ ผมชอบเล่นฟิตมาก การดูแลตัวเองแล้วการแบบ
ฟิตเนสใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ฟิตเนสครับใช่ครับ ประมาณนั้นแหละครับ
โตขึ้นอยากจะเป็น อ่า นักธุรกิจ
นักธุรกิจจะ
ใช่ครับ
อ่า
มีธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจครับ
ครับงั้น
เขาอยากดูแลครอบครัวได้ค่ะ
อ่า จะได้มีรายได้ในการดูแล เป็นนักธุรกิจต้องมีองค์ความรู้นะครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะทำโครงการเรื่องจิตอาสาวิชาชีพครับคุณครู เราจะเรียนเชิญจิตอาสาที่เป็นนักธุรกิจตัวจริงเสียงจริงที่เขาประสบความสำเร็จแล้วมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ธันวาด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในภารกิจนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครูก็ขอบคุณนะครับ คุณพรขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ทุกครั้งที่ชิได้ช่วยเหลือคนทุกคนทุกเวลา
ครับ ครับ
ชิมีความสุข
ถ้าในมุมมองที่เสียใจบ้างล่ะ เรามีความรู้สึกไม่ดีแบบนั้นน่ะ เราผ่านเรื่องอย่างนั้นมาได้ยัง